สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะรักเพื่อนมากเกินไปอยู่กับเพื่อนทุกช่วงเวลา 6 ดาราดังรักเพื่อนมากเกินไป มิตรภาพนั้นสำคัญเสมอเปิด 6 ดาราดังรักเพื่อนมากเกินไป บางคนรักมากจนกลายเป็นดราม่าให้กับตัวเองซะอย่างนั้นแต่ก็พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปคอยเคียงข้างกันอยู่เสมอไม่ว่าจะเจอมรสุมข่าวฉาวมากแค่ไหน อันดับที่ 6 หนิงปณิตา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ขึ้นชื่อในเรื่องรักเพื่อนจริงๆสำหรับหนิงปณิตาที่ล่าสุดกำลังเป็นประเด็นสุดร้อนแรงมากในตอนนี้หลังออกมาเปิดใจทางน้ำตาถึงปมแก๊งแตกครั้งแรกทำเอามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แตกเป็นสองฝั่งล่าสุดหนิงได้ออกมาเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมโพสต์ภาพจอดำพร้อมพรั่งพรูความรู้สึกทำนองที่ว่าถึงตนจะดูแรงดุร้ายแต่จริงๆเจ็บและร้องไห้เป็นไม่คิดว่าการรักเพื่อนมากเกินไปในหลายเหตุการณ์จะกลับกลายมาทำลายเราแบบนี้ไม่ได้อยากดึงดราม่าขอกำลังใจแต่วันนี้ยอมรับว่าอ่อนแอจริงๆอันดับที่ 5 นานาไรมีนาคุณแม่สุดเท่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความรักเพื่อนเธอมักจะออกมาเปิดใจและให้สัมภาษณ์แทนเพื่อนสนิทอยู่เสมอ ไม่ว่าเพื่อนของเธอจะเจอมรสุมข่าวฉาวหรือปัญหาใดๆทั้งคู่ก็คอยเคียงข้างกันอยู่เสมอรวมถึงในยามที่เพื่อนในกลุ่มมีปัญหาสาวนานาก็จะคอยเป็นกาวใจเยียวยาความรู้สึกของเพื่อนๆจนกลับมาสนิทกันเหมือนเดิม อันดับที่ 4 โมอามีนาถึงแม้จะเจอมรสุมข่าวแค่ไหนแต่ดารามากความสามารถแตงโมนิดาก็มีเพื่อนที่เคียงข้างอยู่เสมอ นั่นก็คือโมอามีนาที่เธอมักจะคอยมาดูแลเอาใจใส่รวมถึงออกโรงปกป้องสาวแตงโมในทุกๆเรื่องแถมเธอมักจะออกมาช่วยเคลียร์ข่าวและประกาศชัดเจนในความบริสุทธิ์ใจของเพื่อนเธอนั่นเอง อันดับที่ 3 แก้มกวินตรานักแสดงสาวสวยแซ่บก็เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่รักเพื่อนมากในยามที่เพื่อนสนิทของเธอหมิวสลินลภัสถูกโยงว่าเป็นกิ๊กของนักร้องหนุ่มเธอก็ได้ออกมาให้กำลังใจและโพสต์ปกป้องเพื่อนสาวเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างเพื่อนอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 2 ชมพู่อารยาซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่อารยาก็มักจะคอยเคียงข้างเพื่อนสนิทสุดซี้อย่างเอมมี่มรกต ที่ทั้งสองสนิทสนมกันมายาวนานคอยดูแลกันอยู่เสมอในยามที่สาวเอมมี่ต้องเผชิญข่าวต่างๆชมพู่ก็จะออกมาโต้ตอบและปกป้องเพื่อนอยู่เสมอเช่นเดียวกับเอมมี่ที่จะคอยมาดูแลเพื่อนอย่างใกล้ชิดในยามที่ป่วยหรือคลอดลูกรวมไปถึงการเปิดตัวร้านเสื้อผ้าของสาวเอมมี่ที่ชมพู่ก็มาเดินแบบและช่วยงานอย่างเต็มที่อีกด้วย อันดับที่ 1 อ้ำพัชราภา เรียกได้ว่าลุยกับเพื่อนจนขึ้นหน้าหนึ่งเลยทีเดียวล่ะค่ะสำหรับอ้ำพัชราภา เพื่อนสนิทของเมย์เฟื่องอารมณ์ ที่เธอทั้งสองคอยเคียงข้างกันอยู่ทุกช่วงเวลาของชีวิต แม้จะต้องเสียเงินเสียงาน จนขาดรายได้เกือบ 20 ล้าน เสียภาพลักษณ์ก็พร้อมที่จะปกป้องเพื่อนอยู่ ซึ่งทั้งคู่เป็นเพื่อนที่รักกันมากจริงๆเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ